ไปดูผลงานนักศึกษา 4 ทีมจาก 4 ภาคกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งคว้ารางวัลชนะเลิศในโครงการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สัมผัสภูมิปัญญาท้องถิ่นปีที่ 2 นะคะ จุดเด่นจะมีการนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมกับมีการสร้างสรรค์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ
31 สิงหาคมนี้นะคะจะไปกันแน่นอนนะคะ
เป็นเรื่องราวการท่องเที่ยวที่ภาคใต้นะคะคุณผู้ชมที่หมู่บ้านวังตงที่จังหวัดสตูลนะผลงานจากนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในชื่อล่องเรือริมน้ำตามรอยช้างดึกดำบรรพ์ สารพันหลากวิถีที่สุไหงอุเปนะคะซึ่งเป็นการนำเสนอการท่องเที่ยวแบบพื้นบ้าน ครั้งนี้จะเป็นการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ที่เน้นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้รวมถึงวิถีชีวิตที่หลากหลายของคนในชุมชน และก็ที่สำคัญนะคะต้องการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
ได้แรงบันดาลใจมาจาก เราไปเที่ยวแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเราชื่นชอบที่นั่นก็คือผู้คนที่นั่นเนี่ยเขาอัธยาศัยดี เราก็เลยอยากจะ สร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยที่ว่าเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางเที่ยวใหม่ที่เราเนี่ยนำเที่ยวเอง เราก็เลยเลือกเพราะว่าที่นั่นอ่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นมีวิถีชีวิตของคนหลากหลายอะค่ะก็คือมีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิม แล้วก็ไทยจีนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข
อีกหนึ่งรางวัลชนะเลิศสำหรับภาคเหนือนะครับในชื่อผลงานก็คือปั่นไปไหนปั่นไปปูนครับ <laughs> ผลงานของนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่เรื่องราวการท่องเที่ยวในตำบลหนองควายจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นตำบลที่มีหลากหลายหมู่บ้านหลากหลายอาชีพและภูมิปัญญาของชาวบ้านที่แตกต่างกันออกไป จุดเด่นในการท่องเที่ยวครั้งนี้คือการใช้จักรยานเป็นพาหนะนั่นเองครับ
จากที่เรา ขับขี่จักรยานยนต์ใช่ไหมคะแล้วก็แค่ขี่ผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ feel อะไรมากมายค่ะแต่ถ้าเราปั่นจักรยานเนี้ยค่ะมันก็ได้แบบทักทาย ชาวบ้านแถวๆนั้นนะคะ มันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้สร้างผลงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ เผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แต่ละบุคคลได้เชยชมอะค่ะ
ใช่แล้วนะคะนี่คือของเรานะคะ
ในขณะที่รางวัลชนะเลิศอีก 2 ทีมจาก 2 ภูมิภาคนะคะ ได้แก่ภาคกลางค่ะ ชื่อผลงานว่าจมปลักรักเล เป็นผลงานจากนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ส่วนภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ชื่อผลงานว่าละอองเรนูค่ะ เป็นผลงานจากนักศึกษามหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะทั้งนี้ผู้ชนะเลิศทั้ง 4 ทีม จะได้ทำกิจกรรมลงพื้นที่กับดาราและนักร้องด้วย อย่างเช่นคุณเป้อารักษ์ คุณออมสุชา คุณแป้งโกะนะคะ และก็วงวัชราวลีค่ะ
สำหรับโครงการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สัมผัสภูมิปัญญาท้องถิ่นปี 2 นี้นะครับก็จัดขึ้นโดยกระทรวงการซึ่งมีการจัดขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับในเชิงสร้างสรรค์ของประเทศนะครับรวมถึงเพื่อ ส่งเสริมให้คนในชุมชนนะครับรวมถึงท้องถิ่นรู้จักบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของตนเองนะครับ
เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ค่ะ